พี่จะสั่งอาหารทะเลมาตายแล้วตู้เย็นฉัน
อืม สวัสดีครับนี่เจะใช่ไหมครับวันนี้ก็เจอปัญหาอีกแล้วครับตู้เดิม
ให้แล้ว ไปทำ
ก็ต้องไล่ดูอย่างเดียวพี่
ถ่ายคลิปไปสอนด้วยดีจังเลย
SAMSUNG อีกแล้วครับรุ่น อาร์ ที สี่ ห้า เอ็ม เอ นะครับ แกะอีกแล้วครับ
อีกแล้วนะครับ
มีปัญหาละลายน้ำแข็งไม่หมดนะครับ ที่ลอง test บิด timer แล้วนะครับ ชุดล่างนะครับตัว bimetal อยู่นี่ ตัวนี้เคย test แล้วนะ test ตั้งแต่วันแรกที่ซ่อมก็ปรากฏว่า มาวันนี้ชุดบนไม่ละลายนะครับข้างล่างนี่ละลายหมด ก็คือฮีเตอร์ตัวล่างทำงาน ชุดนี้นะครับ ปัญหาคือลมลงข้างล่างไม่ได้มีปัญหาเย็นน้อยนะครับแต่ ความเย็นปกติ เดี๋ยวดูก่อนนี่นะครับ ข้างล่างไม่เย็นข้างบนเย็นนะครับ เมื่อกี้ก็บิด timer ตัวนี้นะครับ ละลายน้ำแข็งก็ทำงานแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ ทำงานห้านาที แล้วก็ timer กลับมาเดินนะครับก็คือละลายน้ำแข็งให้หมด อย่างน้อยต้องทำประมาณสามสิบนาทีได้นะครับ เวลาละลายน้ำแข็งก็ตรงนี้ใช่ไหม ข้างก่อนเจอสายตัวนี้หลุดบ่อยนะครับก็เลยเอา cable tie รัดไว้เลย กลัวสายฮีเตอร์สาย bimetal นี่หลุดนะครับ ตอนนี้ก็รัดเลยไม่มีหลุดครับ แต่ ละลายน้ำแข็งไม่ได้น่าจะเดี๋ยววัดดู bimetal ครับตั้งฮีเตอร์คูณสิบนะครับ วัดโอห์มเนี่ยนะ ยิ่งขึ้นนะคูณสิบ ขาวน้ำตาลไม่ขึ้นนะ ตื่นสิ แดง แดงสองเส้นขึ้นนะครับ นี่สองร้อยโอห์มนะครับ แดงแดงเดี๋ยว ตัวนี้ ชมพูขาว ชมพูขาวเขาขึ้นนะ เอาไว้เนี่ย สองร้อยโอห์มก็ขึ้น ตัวนี้ไม่ขึ้นตั้งคูณหนึ่งก็ไม่ขึ้นนะครับ ใบมีท่อน มิเตอร์อยู่นี่ โอเคเดี๋ยว มีทางเดียวแต่จำตรงนี้นะ ใช่หรือเปล่า แต่ก็จำตรงนะครับ จำตรงแล้วก็มิเตอร์วัดตรงปลั๊กอีกทีนะ ก็หมอด้วยนะตัดนะ ไม่งั้นจะเทสไม่ได้แล้วก็วัดโอห์มนะครับสองร้อยโอห์มนะ ตรงปลั๊กนี่นะครับ แล้วก็ จับกระแสแอมป์ดูทีนะ โอเค ขึ้น หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นประมาณนี้แหละ แต่เขาตัดเร็วนะครับ มันน้ำแข็งยังไม่หมดเลย ใบมีท่อนตัดก่อนนะ ประมาณห้านาทีก็ตัด โอเค ก็รอน้ำแข็งละลายครับก็เตรียมอะไหล่ใบมีท่อนตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ระวังด้วยเทส มันแรกไม่เสียนะครับ ใช้ไปใช้มาเสีย โอเคครับอันนี้ก็ละลายแล้วนะครับ จำตรงใบมีท่อนนะครับ ก็เดี๋ยว จะใส่นี่นะเดี๋ยวจะใส่ตรงนี้นะครับใบมีท่อน จะไว้ข้างบนรัดไว้ข้างบนนี่เลยเดิมอยู่ข้างล่างนะครับ ใช้จับความเย็นเยอะๆเลย โอเคเหลือน้อยแล้วน่าจะโอเคแล้ว โอเคครับก็เดี๋ยวจะ อันนี้ถอดปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ออกก่อน นิดๆหน่อยๆก็หยิบออกเอานะครับ จะรัดใส่ตรง กระบอกนี่นะ อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็รัดตรงนี้ด้วยการหลุดนะครับ แล้วก็ใบมีท่อนก็ใส่ตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้น้ำแข็งจะมากสุดนะครับเย็นเย็นจัดสุดเพราะรุ่นใหม่ๆจะใส่นี่ด้านบนนะครับ รุ่นเก่าจะใส่ตรงกลาง เอาชัวร์ๆเดี๋ยวไม่เย็นอีก กรอบด้านในเสร็จแล้วนะครับก็ ปิด timer นะครับ เดี๋ยวต้องประกอบเลยตอนนี้เดี๋ยวไฟดูดนะครับเดี๋ยว โอเคครับก็ประกอบก่อนแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ โอเค น้ำที่ละลายมาก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคอมประหยัดไฟเบอร์ห้านะกินไฟน้อยนะ วงจรไฟฟ้าก็อยู่นี่นะ เผื่อใครต้องใช้ เช็คพัดลมนะครับ โอเคต้องหมุนนะครับ ตรงนี้ก็ปรับมีเดียมก็ได้นะ thermo เช็คพัดลมให้ดีนะเผื่อพัดลมไม่หมุนก็จะงานเข้าอีกนะครับ การปรับก็อยู่นี่ โอเค ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ